สวัสดีครับผมติงลี่ครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับกับที่ดินโฉนดครุฑแดงวิวเขาสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลยผมแบ่งขายเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่มีครับผมอ่ะว่างอยู่ไม่กี่แปลงแล้วนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินเกษตรกรรมเป็นเขตพื้นที่สีเขียวอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ สองชั่วโมงนะครับอ่าหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีถึงสองชั่วโมงประมาณนี้นี่ให้ชมบรรยากาศก่อนเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องรายละเอียดกันนี่ครับ บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้วิวเขาชัดๆอ่าพื้นที่เขียวๆมีน้ำมีไฟขยายเขตไว้ให้เรียบร้อยนะครับเข้ามาก็ติดมิเตอร์ใช้งานได้เลยอ่ะ สำหรับใครที่ดูมาได้ประมาณนี้หนึ่งนาทีแล้วอยากทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับป่ะ อ้าวสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงเริ่มต้นที่หนึ่งไร่นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทต่อไร่นะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทต่อไร่ผมจัดโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้หนึ่งปีชิวๆไปเลยครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีนะครับผม มีการขยายเขตไฟฟ้าประปาแล้วก็ถนนสาธารณะไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าและที่สำคัญฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับณวันโอนนะค่าใช้จ่ายณวันโอนเราฟรีให้นะครับผมไม่ต้องห่วงราคานี้ สามแสนเก้าหมื่น บาทจบเลยครับ อ่า ที่ดินนะครับอยู่ใกล้กับอบต.หนองประดู่เพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้น หรือจะไปที่เซเว่น ซีเจมาร์ท ปั๊มน้ำมันปตทนะครับก็ประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้วครับผมใกล้กับสถานีตำรวจสำนักงานที่ดินหรือโรงพยาบาลอำเภอเลาขวัญก็ประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้นเองหรือสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผานะครับอยู่ที่อำเภออู่ทองนะครับเนี่ยก็จะมีพวกสกายวอล์กอย่างเงี้ยมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่หน้าผานะครับก็แค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับหรือจะเข้าไปที่ตัวโรบินสันสุพรรณบุรีนะครับก็ประมาณสี่สิบนาทีเท่านั้นอ่าหรือเราจะไปเซ็นทรัลเวสเกตจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลก็ไม่เกินสองชั่วโมงครับอ่าหรือจะไปเที่ยวกาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์ก็หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นการเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายนะครับสำหรับที่ดินผืนนี้นะครับผมนะเข้าจากถนนทางหลวงชนบทเส้นสี่ศูนย์ห้าสองนะครับเป็นถนนคอนกรีตยาวมาจนถึงหน้าแปลงนะครับเข้ามาเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้น โดยพิกัดที่แปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ที่เขาเรียกว่าชุมชนบ้านโปร่งไหมนะ ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเนาะใครชอบที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวไปติดตามนะครับตอนนี้ผมเหลือแปลงหนึ่งไร่อยู่สามแปลงแล้วก็หนึ่งไร่หนึ่งงานอีกสองแปลงแล้วก็แปลงสองไร่กับสามไร่อีกอย่างละหนึ่งแปลงเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันแต่ละแปลงเลยครับไป อ้าวนี่เลยครับสำหรับแปลงหนึ่งไร่นะครับตอนนี้ผมว่างอยู่สามแปลงนะครับผมโดยที่ด้านหน้านะครับจะหันออกไปทางทิศใต้ทั้งสามแปลงเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่แปลงแรกเลยนะครับเป็นแปลงที่ เจ็ดทับหนึ่งอ่าโดยที่หน้ากว้างของแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ยี่สิบแปดเมตรหันหน้าออกไปทางทิศใต้เป็นที่ดินลักษณะพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยหน้ากว้างก็ยี่สิบแปดเนาะลึกลงมาก็ประมาณห้าสิบหกเมตรอ่ะใครสนใจแปลงนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งปีไม่มีดอกเบี้ยเลยหรือใครอยากผ่อนมากกว่านั้นนะครับสองปีสามปีก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับ โอเคเนาะไปกันที่แปลงถัดมาเลยครับแปลงนี้คือแปลง แปดทับหนึ่ง นะครับใครสนใจก็พิมพ์ แปดทับหนึ่ง ได้เลยโดยหน้ากว้างแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรเนาะ โดยที่ลึกก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบหกเมตรเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยครับอ่ะสามร้อยหกสิบองศาก็เหมือนกันครับเป็นลักษณะพื้นที่นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าออกทางทิศใต้เรามากันที่แปลงที่สามนะครับแปลงนี้เลย แปดทับสอง โอเคพิมพ์ แปดทับสอง ได้เลยใครสนใจแปลงนี้นะครับ อ่าโดยที่แปลงนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่ยี่สิบเก้าเมตรอ่ะเกือบเกือบสามสิบเมตรเลยใครสนใจแปลงนี้สวยเหมือนกัน ลึกอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรนะครับลึกอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรอ่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าออกทิศใต้เนาะอ่านี่ครับบรรยากาศแบบนี้ใครชื่นชอบก็ลองดูนะครับหนึ่งไร่ผมว่างอยู่สามแปลงพื้นที่เขียวๆแบบนี้เทควิวเขาได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานปะเรามาต่อกันที่แปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับหรือห้าร้อยตารางวานะครับ ตอนนี้ว่างอยู่แค่สองแปลงนะครับผมหันหน้านะครับออกทางทิศเหนือก็คืออยู่ตรงข้ามกับแปลงหนึ่งไร่เมื่อสักครู่นี้เลยโดยมีถนนสาธารณะกั้นไว้นะครับอ่ะมีแนวเขตนะครับชัดเจน ไฟฟ้าน้ำประปาถึงหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยขยายเขตไปให้แล้วนะครับขอมิเตอร์ได้เลยสำหรับแปลงห้าร้อยตารางวานะครับผมเป็นแปลงที่สามทับหนึ่งนะครับอ่ะใครสนใจแปลงสามทับหนึ่งก็แจ้งเข้ามาได้เลยโดยที่แปลงนี้หน้ากว้างอยู่ที่สี่สิบเมตร ลึกอยู่ที่สี่สิบเก้าเมตรนะครับอ่าที่ดินเกือบเกือบจัตุรัสนะครับเกือบเกือบจัตุรัสเลยสำหรับแปลงถัดมานะครับห้าร้อยตารางวาหรือหนึ่งไร่หนึ่งงานเนาะ เป็นแปลงสามทับสามนะครับผมโดยหน้ากว้างจะอยู่ที่สี่สิบห้าเมตร ลึกก็คือสี่สิบหกเมตรอ่ะสี่สิบห้าคูณสี่สิบหกนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยทั้งสองแปลงนี้นะครับหันหน้าออกทางทิศเหนือนะครับหันหน้าออกทางทิศเหนืออ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับเหลือแค่สองแปลงแล้วราคาแปลงห้าร้อยตารางวาหรือหนึ่งไร่หนึ่งงานอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น อ่า ตกไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น นั่นแหละครับ พูดง่ายๆ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิม ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง ปี ใครอยากผ่อน สอง ปี สาม ปีก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แปลงใหญ่แปลงมุม สอง แปลงสุดท้ายนะครับ ไปกันเลย อ่า มากันต่อครับ แปลงนี้เป็นแปลง สาม ไร่แปลงมุมนะครับ ใครชื่นชอบแปลงนี้พิมพ์เลขสี่เลยครับ แปลงนี้แปลงที่สี่นะครับ อ่า ใครชอบพิมพ์เลขสี่เข้ามา เนื้อที่นะครับจะอยู่ที่สามไร่นะครับ เนื้อที่อยู่ที่สามไร่ นี่ติดถนนสองฝั่งเลยนะครับ โดยฝั่งแรกหันหน้าออกทางทิศเหนือนะครับ หันหน้าออกทางทิศเหนือติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ โดยที่ฝั่งขวาของเราก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ เป็นทิศตะวันออกติดถนนสาธารณะสองด้านเลยเป็นแปลงมุมนะครับ อ่ะ โดยด้านหน้าที่หันออกทิศเหนือเนี่ย หน้ากว้างนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เมตร โอ้โห ยาวๆไปเลยครับ หนึ่งร้อยสี่ เมตรนะครับ อ่า สำหรับด้านขวานะครับ ที่เป็นทิศตะวันออกก็จะเห็นวิวเขาแบบนี้เหมือนกันนะ อยู่ที่ สี่สิบสาม เมตร อ่ะ หนึ่งร้อยคูณสี่สิบสาม ประมาณนั้นเลยครับ อ่า หนึ่งร้อยคูณสี่สิบสาม เป็นแนวผืนผ้านะครับ สามไร่สวยๆเลย เป็นแปลงมุม นี่ ใครชอบแปลงมุมก็ติดต่อมาได้พิมพ์เลขสี่เลยนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ สี่แสน บาท แปลงนี้ แปลงมุม สี่แสน บาทนะครับ สามไร่คูณ สี่แสน ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง ปีเหมือนเดิม เช่นเดิมครับ โฉนดครุฑแดงทุกแปลงเหมือนเดิมนะครับผมน้ำไฟขยายเขตไว้ให้แล้ว ใครสนใจแปลงนี้ หนึ่งล้านสองแสน บาท อ่ะ นี่ครับ ลองเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะ ไปกันที่แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ แปลงสุดท้ายของเราจะเป็นแปลงที่เก้า โอ้โห เลขมงคลนะครับ แปลงเก้านะครับ แปลงที่เก้าเป็นเลขมงคลเลย ใครชอบแปลงนี้นะครับผม เนื้อที่จะอยู่ที่ สองไร่ สามงาน แล้วก็ สิบเอ็ด ตารางวา อ่ะ สองไร่ สามงาน สิบเอ็ด ตารางวา เกือบเกือบกับ อ่า เกือบเกือบเท่ากับแปลงเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะ แปลงนี้ด้านหน้าหันออกทางทิศใต้นะครับ หันออกทางทิศใต้ ติดถนนสาธารณะด้านหน้า ส่วนด้านซ้ายมือเป็นถนนสาธารณะเช่นกัน เป็นทิศตะวันออกเนาะ อ่ะ ด้านหน้าทิศใต้ ด้านซ้ายทิศตะวันออกนะครับผม ติดถนนสองด้าน เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ โดยที่ทางด้านทิศใต้ที่เป็นด้านหน้ากว้างเนี่ยครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ เก้าสิบหก เมตร หน้ากว้างอยู่ที่ เก้าสิบหก เมตรนะครับผม ส่วนแนวทิศตะวันออกด้านซ้ายมือที่ติดเส้นสาธารณะเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ อ่า ด้านซ้ายอยู่ที่ สี่สิบสี่ เมตร กับเนื้อที่ สองไร่ สามงาน สิบเอ็ด ตารางวานะครับ อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหม แปลงนี้นะครับเสนอขายอยู่ที่ หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับโอเคเนาะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท สองไร่ สามงาน สิบเอ็ด ตารางวา กับแปลงที่เก้านะครับ สำหรับข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนประมาณนี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินได้เลย นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินได้เลยนะครับแปลงนี้ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงทุกๆแปลงนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงทุกๆแปลงขยายเขตน้ำขยายเขตไฟนะครับถึงหน้าที่ดินแล้วเรียบร้อยนะครับผม มีน้ำมีไฟถึงหน้าที่ดินแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะ ฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนนะครับฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนนะครับผม ติดต่อนัดเยี่ยมชมได้เลย ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หก เจ็ด ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หก เจ็ด โอเคสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ